ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราครับ ช่องที่จะนำเสนอมุมมองของชาวไทย ชาวอาเซียน ชาวต่างชาติ ที่มีต่อประเทศของเราเช่นเคยครับ ในคลิปนี้คงหนีไม่พ้นชุดไทยเช่นเคย เพราะว่าชุดไทยของเรานั้นเป็นที่นิยมของเพื่อนบ้านเป็นอย่างมาก เพราะทุกวันนี้เพื่อนเรามีข่าวเคลมหนักขึ้นทุกวัน พยายามเอาชุดไทย เครื่องประดับไปใส่ เที่ยวเคลมเที่ยวก๊อปปี้ของไทย จนกลายเป็นตัวตลกในสายตาชาวโลกไปแล้ว และล่าสุดแอดมินได้ไปเจอโพสต์หนึ่งของเพื่อนบ้านเรา ซึ่งโพสต์ดังกล่าวเพื่อนบ้านเราได้โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมาว่า ศิลปวัฒนธรรมที่สร้างสรรค์มากขึ้น ตามมรดกของบรรพบุรุษของโบราณ ศิลปวัฒนธรรมของขอมที่สวยงาม ที่เพื่อนบ้านต้องการมากที่สุด อย่าปล่อยให้ศิลปวัฒนธรรมนี้สูญหายไป หลังจากโพสต์นี้ได้ไปสู่สายตาชาวโลกแล้ว ก็ได้มีเพื่อนบ้านชาวไทย ชาวอาเซียนจำนวนมากได้มาแสดงความคิดเห็นไว้มาก และแอดก็ได้หยิบเอาความคิดเห็นบางส่วนมาฝากเพื่อนๆกันเช่นเคยครับ ท่านแรกครับ เป็นความคิดเห็นของเพื่อนบ้านเราครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า หวังว่าจะศึกษาวิจัย และแสดงวัฒนธรรม และวรรณกรรมเขมรของเรา เป็นหนึ่งในประเทศทางวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชีย เพื่อช่วยนำเสนอให้โลกเห็นผ่านฟอรัมนานาชาติเมื่อเร็วๆนี้ เจ้าหญิงได้แสดงให้เห็นถึงความหมายของการเต้นอัปสรและการร้องเพลงเขมรจีนในเขมรจีนล่าสุดฟอรัมความสัมพันธ์ ท่านนี้เป็นของคนไทย อัตลักษณ์ของเขมรมันกำลังจะสูญหายไปเรื่อยๆ เพราะเยาวชนเขมรสมัยใหม่หันมาใส่ชุดไทย และพยายามทำให้คนเขมรทั้งประเทศเข้าใจว่าชุดประจำชาติไทยคือชุดตัวเอง สิ่งที่เขมรพยายามทำในปัจจุบันไม่มีใครมองว่าเป็นของเขมร ทุกคนทั่วโลกต่างพูดเหมือนกันว่า กัมพูชาถูกวัฒนธรรมไทยกลืนกินจนหมดสิ้น จนมีคำพูดที่ต่างชาติพูดว่า กัมพูชากำลังหลงวัฒนธรรม หลงลืมวัฒนธรรมตัวเอง ท่านนี้เป็นของชาวกัมพูชา คนไทยบางคนไม่มีการศึกษาอะไรมีพวกหัวแตกมากมายแสดงให้เห็นถึงความไม่รู้ของพวกเขา เขมรแค่โชว์ว่าอะไรเป็นของเขมรทำไมน่ารำคาญจัง โจรเสียมบ้าทั้งประเทศ ต่อไปครับ เห็นของเขาดีกว่าของเราไม่ได้แล้วคนไทยบ้าบ้าบอๆพวกนี้ ต่อไปครับ ทรัพย์สินทางวัฒนธรรมเขมรสวยงามมาก ต่อไปยังอยู่ที่ชาวกัมพูชาเช่นเคยครับ มันจะอิจฉาตัวเองแล้วฉกห้ามาสร้างเอง โจรพวกนี้มันน่ากลัว ต่อไปครับ สวยงามมากเจ้าหญิงของฉัน ต่อไปครับ ขอบคุณเจ้าหญิงตัวน้อยนั่นแสดงถึงวัฒนธรรมเสมอให้โลกรู้ให้เห็น ขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีสติปัญญา ท่านต่อไปท่านนี้เป็นของคนไทย ความจงใจที่จะลืมรากเหง้าตัวเองมันเป็นความละอายอย่างไม่น่าให้อภัย ความอ่อนแอทางความคิดจากละครไทย เพียงเรื่องเดียวทำเขมรหลงวัฒนธรรมจนสิ้น อนาคตเขมรจะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ตัวตนของตัวเอง ท่านต่อไป ประเทศไทยศิลปหัตถกรรมและวัฒนธรรมของประเทศไทย ช่างงดงามจนผู้คนทั่วโลกเห็นด้วยว่าตนเป็นของแท้ ท่านต่อไป สั่งซื้อจากไทยทั้งนั้นทั้งชุดไทยที่ใส่เคลมทุกวันนี้ก็ใช่เหม็น หรือจะมีฝีมือปราณีตขนาดนี้ เจ้าหญิงกำมะลอชอบชุดไทยมากนะใส่สวยแล้ว อย่าลืมขอบคุณไทยด้วยนะ ท่านต่อไป เขมรยิ่งเคลมยิ่งไร้ค่าไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีคน เขาเอื้อมระอาทั้งโลกจะหน้าด้านไปถึงไหน จมปักอยู่กับความหลอกลวงที่ไม่ใช่เรื่องจริงโดนหลอกทั้งประเทศ ต่อไปครับ เพื่อนบ้านไม่ต้องการวัฒนธรรมของทาส มีแต่ทาสที่อยากได้วัฒนธรรมเพื่อนบ้าน ท่านต่อไป ความจงใจที่จะลืมรากเหง้าตัวเองมันเป็นความละอายอย่างไม่น่าให้อภัย ความอ่อนแอทางความคิดจากละครไทย เพียงเรื่องเดียวทำเขมรหลงวัฒนธรรมจนสิ้น อนาคตเขมรจะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ตัวตนของตัวเอง ท่านต่อไป จับแพะชนแกะแต่งเรื่องเองอวยกันเอง ท่านต่อไป สามารถเล่าประวัติความเป็นแหล่งทำชุดได้ไหม ถ้าอ้างแต่จากหินแกะสลักนครวัดคงไม่พอ ต้องอ้างอิงจากนักประวัติศาสตร์ชาวต่างประเทศ ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น อังกฤษที่เขาศึกษาประวัติศาสตร์เอเชียด้วย ถึงจะทำให้สากลยอมรับเชื่อถือได้เจ้าหญิงคนนี้เขมรแต่งตัวเคยรู้บางไหม ดูแล้วตัวตลกมากกว่า ท่านต่อไป เขมรยิ่งเคลมยิ่งไร้ค่าไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีคนเขาเอือมระอาทั้งโลก จะหน้าด้านไปถึงไหนจมปักอยู่กับความหลอกลวง ที่ไม่ใช่เรื่องจริงโดนหลอกทั้งประเทศน่าสมเพชท่านต่อไป เขมรโบราณที่เป็นทาสชาวของนัก ท่านต่อไป เป็นเมืองขึ้นมาตลอดมีแต่ความพ่ายแพ้ แล้วใครเป็นผู้เก็บรักษาศิลปะขมรโบราณไว้ ให้เขมรผู้นั้นมีชื่อว่าอะไรหรือเป็นใคร ทำไมไม่เห็นเขมรกล่าวถึงท่านผู้มีคุณของเขมรเลย ต่อไปครับ ซื้อจากประเทศไทย แต่พูดว่าต้นฉบับ ท่านต่อไป คนชาตินี้ทรยศบรรพบุรุษ มรดกไม่สานต่อ แต่ไปเอาวัฒนธรรมคนอื่นมาบอกเป็นของบรรพบุรุษตัวเอง ท่านต่อไป ใครจะไปอยากได้วัฒนธรรมของคุณ มีแต่คุณนั่นแหละอยากได้ของคนอื่นจนลืมของตัวเอง ท่านต่อไป เพิ่งมาเคลมมาดังเอา2 ปีนี้นิยมไทยเหลือเกิน เตรียมการไว้นานแล้วแหละ เราใช้มานานแล้วประวัติมากมายที่ต่างชาติ เขารู้วัฒนธรรมของประเทศไทย ท่านต่อไป เคลมมั่วจนจับต้นชนปลายไม่ถูก ท่านต่อไป เขมรโบราณ เขมรดั้งเดิม มีแต่คำพวกนี้ในประโยค แสดงว่ากำลังปลูกฝังคำแบบนี้ลงในจิตสำนึกคนเขมรปัจจุบัน เพราะมันไม่มีจริง มันอุปโลกขึ้นมาหลอกคนในประเทศไปวันๆ เพราะเขมรปัจจุบันไม่มีอะไรที่เป็นของตัวเองโชว์ชาวต่างชาติได้เลย ท่านต่อไป ศิลปวัฒนธรรมคือความงามคุณค่าของความงดงาม หรือผลงานของมนุษย์ที่มีจุดมุ่งหมายสร้างสรรค์ และแสดงออกถึงความงามเพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านจิตใจของมนุษย์ ให้มนุษย์มีอารมณ์เพลิดเพลินและมีความสุขอย่างแท้จริง วัฒนธรรมหมายถึงวิธีการดำรงชีวิตที่ดีงาม ได้รับการสืบทอดจากอดีตสู่ปัจจุบัน เป็นผลผลิตของมนุษย์ที่แสดงถึงความเจริญงอกงาม ทั้งด้านวัตถุแนวคิดจิตใจวัฒนธรรมในท้องถิ่น จะเป็นเอกลักษณ์ของสังคมท้องถิ่นนั้นๆ วัฒนธรรมคงอยู่ได้ เพราะการเรียนรู้ของมนุษย์ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน และสร้างสรรค์พัฒนาขึ้นใหม่อย่างต่อเนื่องนั้นแหละ และทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดได้หยิบเอามาฝากเพื่อนๆกันครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อศึกษาเป็นความรู้และความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาที่ล่วงเกินจะทำให้ใครเกิดความเสื่อมเสียครับ หากชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ